มากันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ ผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอล FA คัพผลปรากฏว่าเมืองทองยูไนเต็ดค่ะจะต้องเจอของแข็งนะคะแต่ว่ารอบ 4 ค่ะจะพบกับผู้ชนะระหว่างการท่าเรือไทยหรือว่าบางกอกกลาส FC นะคะขณะที่ในรอบ 16 ทีมบุรีรัมย์ PEA ค่ะโคจรไปพบกับอินทรีเพื่อนตำรวจค่ะ
ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นายองอาจก่อสินค้าเลขาสมาคมเป็นประธานในพิธีจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบ 4 และรอบ 5 โดยมีโอ๊คพันทองแท้ชินวัตรกรรมการมูลนิธิไทยคม ซึ่งเป็นหลานชายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย เดินทางมาร่วมในงานด้วยผลการจับสลากในรอบ 4 นัดตกค้างปรากฏว่าเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก 2 สมัย จะเปิดบ้านพบกับผู้ชนะระหว่างการท่าเรือไทย FC แชมป์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว หรือบางกอกกลาส FC อีกคู่สงขลา FC จะพบกับสโมสรฟุตบอลกระบี่ ในรอบ 5 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้าย หากเมืองทองยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบไปได้ ก็ต้องไปเยือนพัทยายูไนเต็ดทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกเช่นกัน ขณะที่แชมป์เก่าชลบุรี FC เจอศึกหนักเช่นกัน เมื่อต้องไปเยือนผู้ชนะระหว่างอาร์มี่ยูไนเต็ดหรือจ่าฝูงดิวิชั่น 1 อย่างบุรีรัมย์ FC ส่วนทางด้านบุรีรัมย์ PEA จ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีกในรอบ 16 ทีม จะต้องไปเยือนอินซีเพื่อนตำรวจ ซึ่งแต่ละทีมก็ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
ถ้าเป็นไปได้ เนี่ยให้จับฉลากเจอกับใครก็ได้ ในถ้วยนี้ขอเล่นในบ้านหรือไม่ให้เดินทางไกล เนื่องจากว่าการเดินทางไกลสำหรับทีมชลบุรี FC เนี่ยมีผลกระทบอย่างมากก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเข้าชิงถึงเข้าแข่งขันถึง 4 ถ้วยนะครับแล้วนักเตะเนี่ยติดทีมชาติเพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลาว่างเลยดังนั้นการเดินทางที่ใกล้ที่สุดจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นผลกระทบต่อทีมน้อยที่สุดนะครับก็ แอบเอาใจช่วยลึกๆว่าอาร์มี่ถ้าได้ผ่านเข้าไปเจออาร์มี่อยู่ในกรุงเทพก็ถือว่าการเดินทางไม่ไกลนักก็น่าจะเป็นผลดี แต่อย่างไรก็ตาม ไปเยือนบุรีรัมย์ก็ ถือว่างานหนักครับก็ต้องคิดว่า ทั้งบุรีรัมย์แล้วก็อาร์มี่ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งครับก็คิดว่าน่าจะออกมาสนุกครับ
ส่วนผลการประกบคู่ในรอบ 16 ทีมที่เหลือศรีราชาซูซูกิ FC จะพบกับ BBCU เชียงรายยูไนเต็ดพบกับชัยนาท FC SCG สมุทรสงครามรับการมาเยือนของเลยซิตี้ BEC เทโรศาสนาพบกับศรีสะเกษเมืองไทย FC และ TOTSC พบกับสงขลา FC หรือสโมสรฟุตบอลกระบี่ โดยคาดว่าจะจัดการแข่งขันในระหว่างเดือนกันยายนซึ่งทีมที่มีนักเตะทีมชาติทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะเลื่อนโปรแกรมให้เพื่อเปิดทางให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้เตรียมทีมเพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อไป